เฮ้ย มีการสลับกินด้วยอ่ะ
ชิม ฝีมือเป็นยังไงเหมือนกันไหม
โอ้น่ารักจังเลย
รสชาติไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นเมนูอะไรนะ น้องเมย์
เป็นอาหารเม็ดใส่อาหารเปียกช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่ผงชีสกับน้ำมันปลาแซลมอน
อืม
บำรุงดีเลยนะครับเนี่ย
มีอาหารเม็ดมีอาหารเปียกนะฮะ มีน้ำมันมีปลาแซลมอนด้วยนะฮะ
เธออิ่มแล้วเหรอจำคุกก้า
อิ่มเลย
อิ่มแล้วเหรอยังไม่หมดนะยังไม่ถึงครึ่งเลย
ไปกินให้มันหมดแล้ว
กินต่อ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 เร็ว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 
ครับ ทำไมสวยขึ้นสวยขึ้นเลย
น่ารักมากเลยนะฮะ
มันไม่ใช่ย้อมสีผมหรอกมันสวยขึ้นจริงๆนะ
พีค่ะ
อ๋อ
โฆษณา
ไปทำหน้าอะไรมาอีกไหม
ไม่ได้ทำเลยค่ะมีแต่อ้วนขึ้น
คนสวยนะครับคนสวย
อิ่มแล้ว
เราจำชื่อยังไงน้องเมย์หลายคนยังจำชื่อไม่ได้เลยหลายคนบอกว่าเอ๊ะชื่ออะไรกันแน่
ชื่อมันเยอะมากเลยพี่เสือ
มะขามกับขนุน
เป็นหมาที่อยากเรียกอะไรก็เรียก
มะขามอะไรคือมะขามอันนั้นเหรอ
ตัวดำคือมะขามใช่ไหมครับ
ผมว่าไอ้ดำไอ้ขาวนะง่ายกว่า
ลุงเรียกตัวนี้ว่าขนุนแต่เมย์เรียกว่ามะขาม แต่คนอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้ที่ไหนเรียกว่าอะไรดำ
ผมว่าไอ้ดำ ไอ้ดำแล้วก็ไอ้ขาว
ไอ้ดำไอ้ด่างมั้ง
ดำไอ้ด่าง
เออมันจะเหมาะดีเนี่ยไอ้นี่ดำไอ้นั่นด่างเนาะ
นะครับ
ไม่มีแล้ว
ครับ
ชุมนุมดูน้องหมา
ขนุนหนัง
นี่แหละ
ขนุนหนังนะครับย่า
โตแล้ว
นี่นะครับ
ทำไมกินน้อยจังหนุน
เดี๋ยวนี้กินน้อยนะเนี่ย ยังเหลือเต็มถ้วยเลย
น้องขนุนกับน้องมะขามน่ารักนะครับ
ไปกลับบ้านเอ็นถ่าย ถ้ามันถึง8 นาทีก่อน ยังไม่ถึง8 นาที
เราจะกลับบ้านแล้ว
นี่นะครับ
ไปด้วย
อยากไปด้วยเหรอครับ
เฮ้ยกินไม่หมดเลย
ไปกินข้าว
กินกินกินต่อกินต่อเร็ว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  กินต่อกินต่อกินต่อเร็ว
ไปไหนครับไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปแล้วกินแล้วก็ไปแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะยายสมอน
จ้า เจ้าหิวเจ้าก็กินเลยยาย
ไม่คอยบอกว่าอันมีไอ้ดำอยู่บ้านมันเอาไปให้มันกิน
ไม่มี
ไม่มีบ่เอาไอ้ดำมันไม่ได้ไปกินข้าวบ้านเจ้าบ่
มันขโมยกินไข่ไปหมดแล้วเมื่อกี้ บอกแล้ว มันจัดเรียบร้อยแล้วมันขโมยกินไข่ไปเรียบร้อย
อ๋อรู้เลยว่าที่นอน
พอลงจากรถมาไปดูอ้าวมันกินอะไรกันเต็มแล้ว กินไข่จ้ะ
มันไม่นั่งนะถ้าไม่มีที่รอง โอ้ยที่รองแล้วนั่งป๊อก
นะครับย่า
น่านเห็นไหม
นอนแล้ว
<laughs>
นะครับ
ดูทำหน้างงๆนะฮะทำไมคนมาเยอะจัง
อ้าวอันนี้
วันนี้มีคนมารุมเยอะเลยงงนะฮะมองใหญ่เลยนะฮะ เจอกล้องเป็น10ตัววันนี้นะฮะเลยงงนะครับหนูงงครับ
พี่แดงอยู่ไหน ข้างในไหน
อ้าวพอเขาจะเอาไปเก็บมากินอีกรอบหนึ่งเอ้า
วิ่งมากินอีกแล้วนะครับกินอีกแล้วนะครับ
เอ้า เอ้าเกิดความเสียดายซะแล้วนะฮะ
เมย์กินข้าว ข้าวไปกินข้าว
นะครับก็เป็นบรรยากาศมาตอนนี้นะ
<laughs>
ไปไหนแล้วครับไปไหนแล้ว
แย่งกันกินแล้วนะคะ
ไปพี่เสือ
ไปเสือ
ฐาน
ไปกับไอ้นั่นน่ะ
จับหาน
ไปกับไอ้นั่นจะได้
เสือพาเสือไปก่อน
ไปแล้วข้าวของข้าวมาส่ง
แต่ตอนมาไม่รู้ใครพามา
ยายสมอน ไปทำแผลมา
ไปทำแผลมาเขาก็เลยลงไลฟ์
ยังไงเจ็บเลยเสือเดินไม่ได้
เจ็บ
จ้า
bye bye ขนุนมะขาม bye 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 พรุ่งนี้เจอกันใหม่ bye bye
ไปแล้วค่ะ ไปรถนายเพชรที่แล้วนะคะ เสือพามากับเสือพาไปกลับเลย
นี่นะฮะไปกับแกร็บนะฮะ <laughs> อ๋อตอนนี้น้องเฟิร์นกำลังซ้อมรำนะครับ นี่ส่งถึงที่เลยนะฮะ ส่งถึงเตียงนอนเลยไปเลย <laughs> รถคันนี้นะฮะบริการ ถึงส่งถึงเตียงนอนเลยนะครับตอนนี้นะ <laughs> ขอบคุณนายโพธินะฮะ
เสียดายมันเข้าไม่ได้ถ้าเกิดเข้าได้ผมจะเอาเข้าไปในบ้านเลย
<laughs> โอ้นะฮะบริการดีจริงๆนะนายโพธินะฮะ <laughs> มาส่งถึงเตียงนอนเลยนะฮะ รถกับข้าวมาแล้ว อะไรแซ่บๆฮะ ไหนไหนเตียงเบิ่งแน่เบิ่งแน่ มีจริงบ่ รถกับข้าว ฮะ พี่เสือสุดหล่อเลือกเอาเลยจ้าเลือกไม่ได้ไปไม่ไหวอ่ะ พี่เสือสุดหล่อพะนะโอ้ยมีการชมด้วยนะว่าพี่เสือสุดหล่อนะฮะ เอาหมกปลาให้อันหนึ่ง <laughs> เอาหมกปลาป้าซอเอาหมกปลา ไปไม่ไหวเจ็บเจ็บเจ็บเอาหมกปลา ฮะเอาหมกเดียว มีปลาทูอยู่แล้วเอาหมกเดียวพอ สั่งกับข้าวนะ <laughs> เอาหมกปลานะครับทุกคน <laughs> โอ้ย น้องมิวสิกเอามาส่งด้วยน้องมิวสิก น้องมิวสิกมาแล้วจ้านะมาส่งกับข้าวด้วยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวสวัสดีคนดูด้วย สวัสดีคนดูด้วยเนี่ย
หนูไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะหนูเป็นแผล
อ้าวนี่นะฮะน้องมิวสิกเป็นแผลไปโดนอะไรมา
เขียงอยู่บนหลังคาตกลงมา
ป๊าดไหนไหนดูชัดๆสิ เขียงอยู่บนหลังคาแล้วมันตกมาใส่หน้าพอดีเลยเหรอ
ครับตรงหน้าผาก
โอ้ เจ็บไหมเนี่ย
โอ้โห เจ็บครับ
เจ็บ
โดนมาขนาดนี้
เอาอะไรมาส่งพี่เสือ
อะไรไม่รู้
หมกปลาซื้อหมกปลานะครับกับข้าวนะครับปลาทูมีแล้วหมกปลากี่บาท
ว่า
10 บาทจ่ายตังค์นะฮะ ฝากติดตามด้วยฝากช่องเร็ว
ช่องน้องมิวสิกมาแล้วจ้ะช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า
ครับ
เป็นแผลนะครับ
ครับ
น้องไม่สุดจะยากอะไรเวลาแม่ค้า ลูกค้าเดินมาซื้อกับข้าว
ซื้อหมกปลาแล้วอันละ10 บาทครับผมนะฮะ
คนที่เขามาซื้อ
พอดีมีปลาทูทอดอยู่แล้วนะครับก็เลยซื้อแค่หมกปลาอันเดียวพอนะครับ
น้องก็ถ่ายเลยเวลาจอดรถตรงไหนน้องก็ถ่ายตรงนั้นเลย
อย่าลืมกระโดดไปกดติดตามให้น้องนะฮะน้องมิวสิกมาแล้วจ้านะฮะตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
น้องจอดบ้านหัวสูง
800
800 กว่า แต่อย่าลืมช่วยกันติดตามให้น้องถึง1,000ไวๆนะครับนะฮะตอนนี้น้องก็ยังเจ็บอยู่แต่ก็ยังออกมาขายของทุกวันนะฮะ น้องมิวสิกมาแล้วจ้าโอเค
ดีที่ไม่โดนตา
ใช่โชคดีแล้วที่ไม่โดนตานะครับ
แผลใหญ่ไหมล่ะ
ครับไปแล้วนะฮะ
โอเค
แผลยาวเลยนะฮะแผลยาวตรงหน้าผากเลยนะฮะน่าสงสารมากนะฮะ
น่ารัก